สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้าเดินตามนะครับ อ่า Honda นะนี่ เครื่องยนต์ Honda M ยู เอ็ม หนึ่งสามห้า นะครับ เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ สตาร์ทนิ่มครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลย นี่ อันนี้คือ off on นะครับ ตัวนี้ off on ตัวนี้ก็คือ เอ่อใบพัดนะครับ ใบพัดข้างล่าง ข้างล่างจะมีใบพัดอยู่นะ นี่ นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นใบพัดอย่างนี้นะ ใช้ดีครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ตัวนี้คือโช้คนะนี่ นิ่มๆเลย นี่ไม่ต้องโช้คก็ได้ ดึงก็ขึ้น นี่ครับ เครื่องยนต์สองจังหวะนะ ตัวนี้นิ่มๆเลยเห็นไหมเครื่อง อ่าจะมีควันนิดๆสองจังหวะ ผสม auto lube เยอะไปหน่อย นี่นะครับ อ่าผมจะเข็นให้ดู นี่ครับเห็นไหมจิ๋วแต่แจ๋ว อ่าหญ้าข้างล่างข้างเรียบเลย เราใช้เข็นเอานะครับคันนี้ นี่ครับ ตัดเรียบเลยนะครับ นี่ครับเดินเบานิ่มๆเดินเบานิ่มๆเลยคันนี้ เครื่องติดง่ายครับดึงทีเดียวติดนะครับ ง่ายมากตัวนี้ Honda รุ่นใหม่ เครื่องสองจังหวะ ท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับนี่ครับอ้าวเดี๋ยวดับเครื่อง อ้าวดึงให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับนิ่มๆเลยดึงทีเดียวติดเลย โอเคนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้เลย